ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีมาตัดกล้วยนะครับพี่น้อง ตัดกล้วยสวนพี่บุญเฉิดเนาะเพราะว่ามื้อนี้ เอาไปบ่มสิถือวันศีลพอดีจังซี่นะครับเอากล้วยหอมนะครับเอาเครื่องงามๆมัน พี่บุญเฉิดก็บ่ค่อยสบายนะครับ กะ โควิด <laughs> แม่นบ่ว่าเป็นไข้เป็นหยังก็สิว่าเป็นโควิดเป็นไข้ครับผม เป็นไข้ไปหาหมอฉีดยามาแล้วเด้อครับก็ ยังบ่พักครับว่าสิให้เราไปพักผ่อนเขาก็ว่าย่านผมหากล้วยบ่พอนี่แหละครับก็เลยพาลงมาเอาแต่ว่ากล้วยงามทุกเครือครับ นี่เป็นโซนที่อ้ายเราปลูกนะครับเนาะ กับผ่านมาทางนี้ก็บ่พลาดอีกตามเคยนะครับที่เฮาสิเข้าไปเบิ่งเห็ดเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องไปเบิ่งเห็ดอยู่ต้นพะยอมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คนขยันบ่มีมือเศร้าเฮ็ดอยู่หั่นล่ะครับพี่น้องโอ้ยจะเป็นคัก ครับกล้วยเครืองามนี่บ่าวศักดิ์ศรีเอาเครือลุ่มนี่ครับ เครือเทิงก็งามครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งเห็ดกันครับพี่น้อง ออกหมองเก่าเฮาบ่ได้เศร้าเนาะ
ออกดีเป็นตาหน่าย
ออกดีถ้าถ้าได้เพิ่นได้ออกแล้วคืออ้ายว่ามันออกน้ำหากมัน
โอ้ยบ่ได้เกี่ยวว่าตรงดอกเขาดอกเถิง
เนาะถ้าได้ออกแล้วมันมันสิออกบ่เศร้าออกน้ำหากมัน
หากมัน
เห็ดทานครับพี่น้องมองนี่ของ ของมองของอ้ายบุญเฉิดนะครับว่าแต่ฝนงดออกโลดครับพี่น้องเห็นบ่ ที่เพิ่นว่างเชื่อไว้ เฮาได้มาเห็นเป็นประจำนะครับนี่ก็บ่าวศักดิ์ศรีก็บ่ได้มาโดนนะครับมื้อนี้มาเอากล้วยก็เลยส่องเบิ่งก็น่าอายว่าซั่น นี่ครับ นี่ อุ้ยพี่น้อง เขาเศร้าออกกันนะได้ครับเห็ดทานอยู่ในธรรมชาติอยู่ในอันนี้แต่ว่ามองนี้ มองที่เห็ดเชื่อเห็ดไว้นะครับนี่นี่นี่เห็นดิ นี่นี่พี่น้องเห็ดทาน ขนาดเก็บไปแกงยังขี้ข้านแล้วเก็บ อู้คือออกดีเถอะว่าอาย
โอ้ยมันมันในอันนี้ตัวละ
เสื้อมันได้ออกไปน้ำอันนี้มันแมนบ่
มันขยายนำหากฝอยมันหลาย
มันขยายน้ำหักพลอยมันครับ สิบอกเอาไปแกงบ่
บ่ปล่อยไว้
โอ้คือโซนมครับแต่ว่ามื้อนี้ปะ <laughs> ไอ้บุญเฉิดแล้วเป็นไข่ครับ นี่ครับ อู้ดอกสีชมพูซ้ำนี่พ่วงงามพ่วงแกงแสบเลยครับพี่น้องโอ้ยมึงที่ล่ะ สุดยอดครับผมนี่ถ้าได้ออกแล้วนะครับมองใดที่ได้ปลูกเห็ด เพาะเชื้อจนออกแล้ว บ่ต้องเพาะเพิ่มนะครับพี่น้องนี่บ่ต้องเพาะเพิ่มมีต้นใต้ต้นกระย่อมต้นที่เขาทายกันเป็นประจำนะครับ ปีนี้ออกตลอดเลยปีกายนี่ออกน้อยเดียวครับผม ปีกายก็ออกครับออกน้อยเดียวเพราะว่ามันกำลังเริ่มเชื่อนี่นี่พี่น้องเห็นเห็ดทานบ่นี่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องเห็นเห็ดทานบ่นี่นี่ ทานโอ้ยดอกนิดหน่อยกำลังมีนี่ครับเฮาสิบ่เคลียร์หลายดอกเดี๋ยวไว้เพิ่นเอาไปแกง ออกรุ่นนี้ก็สิได้แกงหนึงพุ่นเด้เนี่ย อู้สิได้ประมาณหลายเติบเลยครับ มึงเห็นไอ้แล้วบอกว่าเห็ดแดงมันออกแล้วจังซี่นะครับมันฝนตกเช้าประมาณ สามสี่ มื้อมันออก ผมก็เลยบ่ แน่ใจว่ามันสิมีเห็ดถ่านบ่ ปรากฏว่ามามาตรวจเบิ่งนะครับพี่น้องอู้เห็ดถ่านหลายขนาดครับ ที่ดอกงามครับ เห็ดถ่านได้หลายครับมาเบิ่งจากมุมทั้งที่เบิ่ง ครับโอ้ย พี่น้องเห็ดถ่าน มันออกมาเบิดได้ครับน้ำหากฝอยน้ำหมองอันนี้มันมันขยายไปน้ำหากฝอยคือจังพี่บุญเฉิดว่าทฤษฎีว่าปลูกเห็ดต้องปลูกให้ถึงหากนะครับ ขุดลงไปนะครับพี่น้อง ขุดลงไปให้มันถึงหากมันเนาะ หากฝอยมันฟูอายแล้ววะต้นกระยอมนี่ดีเนาะอายเนาะปลูกเห็ดเนาะ ตระกูลยางหน้าตระกูลพะยอมดีคักเนาะครับเนาะนี่ มันที่ออกออกดีเป็นพิเศษนะครับ ดอกนี่จนเน่าได้เสียดายเลยนี่ จนเน่า ออกดีแห้งคักพี่น้อง ถือว่าอุ้ยเห็ดแดงเห็ดอันนี้ครับพี่น้องนี่นี่นี่ นี่นี่ที่นี่ โอ้ยเห็นว่าเห็นว่า นี่นี่บ่ต้องไปเก็บหอดผู้หอดปลาครับพี่น้องอยู่นี่ก็ แกงละเด้นี่ครับนี่ นี่ นี่ที่นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ ออกอยู่บ่ได้เศร้าครับในหม่องนี้นะนี่นี่ออกอยู่บ่ได้เศร้า นะครับเนาะ ออกข้างออกในไอ้ทั้งในพี่ก็มีอีกอยู่ ข้างในนี่ก็ออกนี่นี่นี่คุณนะ ออกเป็นกีกีกันอยู่นะ โอ้ย ถือว่าประสบผลสำเร็จแห่งครับพี่น้อง ต้นพะยอมต้นเดียวครับอยู่เทิงกันแท้พอเอาเสือมาปล่อย ปีเดียวครับนี่ปีที่สองนี่สนุกเก็บเลยครับ ปีที่เพิ่นออกนี่เฮาสนุกเก็บเลย ที่ลักษณะการออกเพิ่นนี่เพิ่นเป็นเห็ดที่ออก อุ้ย มีเห็ด ทานพร้อม เห็ดทานนี่ล่ะพี่น้องผมปากแห้งดอกสีดำแต่ว่าย่ำยำมันปุดๆนะพี่น้อง มันดื่นข้อดีครับจะได้ย่ำเขากิน เป็นสมุนไพรอีกอยู่บ่ของดำ อู้ดีหลายครับหลักการก็คือขุดให้ถึงหากนะครับให้ถึงหากฝอยเพิ่นเนาะครับเนาะ หลักการที่อ้ายเพิ่นบอกบอกให้ฟัง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหม่องต่อไปในอนาคตมันสิออกบ่ปีหน้านะครับเนาะปีนี้กำลังหว่านกำลังห้วยเสือนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีไปแบกกล้วยก่อน มาตัดกล้วยครับมื้อนี้ มาตัดกล้วย แต่ว่าโชคดีพอเห็ด พอเห็ดหลายเติบอยู่ครับมีมากหลายคือเห็ดทานนะครับพี่น้องเห็ดทานดอกหน่อยกำลังออกกระหลายครับ หลังจากที่กลับมาจากเอากล้วยครับพี่น้อง มาหน้าเจ้าของเนาะครับสวนปาล์มครับนี่ครับพี่น้องคันแท้สวนปาล์มแม่บอกว่าเก็บเห็ดได้เหรอครับมื้อนี้เห็ดปวกนะครับโอ้ยมาเห็นแม่ได้มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้องดอกจูมเนาะครับเนาะบ่าวศักดิ์ศรีก็สิมาหาเก็บขี้เก่าเนาะครับเห็ดปวกครับพี่น้องโอ้ยนี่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 เกี่ยไว้นี่ครับมีดอกหนึงกำลังซ้ำนี่ครับโอ้ยตาดีครับพวกมาเก็บก็ได้นี่ครับนี่นี่ละพี่น้องกำลังพ่นนะนี่โอ้ยคือพากันตาดีเถอะเนาะนี่นี่ตาบ่ดีเพิ่นเหยียบนะครับดอกนี่นี่อย่างงามเลยครับเหยียบโอ้คือสิออกหลายครับเบิ่งเพิ่นได้ดอกจูมมันประมาณ สองสาม โลครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีลองหาเบิ่งก่อนเนาะว่าสิได้หลายปานใดพอได้แจ่วบ่ข้าจะไปถ่าย YouTube อยู่หม่องอื่นเนาะครับพี่น้องพลาดแล้วครับพลาดแล้วสวนเจ้าของแท้ๆครับพี่น้องโอ้ยบ่าวศักดิ์ศรีคือซ้ำใจแท้มาสับปามอยู่ดีแล้วครับมื้อเช้านี่มันติละนี่ขี้เก่ามันครับโอ้ยแม่เราเอาไปบักหลายเนี่ยครับพี่น้องนี่ครับม้วนเหลือนะครับพี่น้องอุ้ยดอกงามแฮงซ้ำใจซ้ำใจโอ้ยพี่ก็มีครับพี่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 น้องโอ้ยหลายดอกตัวนี่เหลืออยู่นี่เนี่ยครับพี่น้องซ้ำใจแห้งซ้ำใจแห้งโอ้ยนี่ดอกนี่โอ้ยพี่น้องเห็ดปวกพุ่นน่ะตายซ้ำใจเถอะวะแนวนี้วะข้าจะไปถ่ายของพี่บุญเฉิดทองอ้วนนะครับโอ้ยพี่น้องม่วนเหลืออยู่นี่พี่บางทีผู้เก็บคือสิเก็บม่วนครับโอ้ยบ่าวศักดิ์ศรีอยากมาถ่ายตอนมันเก็บเด้ครับพี่น้องพูดนะผู้ท่านการนะครับเสียหายเสียหายครับพี่น้องเอาเก็บไปไว้ถ้าปนกันครับพลาดพังแล้วล่ะครับพี่น้องโอ้ยได้แต่รางวัลปลอบใจครับพี่น้องซ้ำนี้นะโอ้ยผาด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 มาคู่มือได้ดีครับพี่น้องเอาไปหาขนปาล์มกันครับพี่น้องมาซับปาล์มมือเสานี่ก็บ่เห็นดอกน้อยแห้งครับสำหรับคลิปนี้ก็จบความเสียดายไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ